การแถลงข่าว ในวันนี้นะฮะคือวันนี้ ก็เปิดแถลงข่าวที่ เหตุจากนะฮะคุณอัญชลี กันนาวิจิตร ท่านคุณอัญชลีก็ได้ออกโซเชียลเมื่ออาทิตย์ที่แล้วปัญหาว่าเกิดจากฝ่ายเรา ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกร่วมนะฮะท่านมีทรัพย์สมบัติ ท่านมีมรดก ซึ่ง ท่านทิ้งไว้เนี่ย ให้ใครจัดการอย่างไรบ้างนะฮะ คุณธิติรัตน์ โดยพินัยกรรมเองก็เป็นระบุเป็นผู้จัดการมรดกโดยพินัยกรรมนะฮะ ในเนื้อหาเนี่ยที่ระบุไว้หลักๆมันนะฮะที่สำคัญก็คือเรื่องหุ้นของปางช้างแม่สานะ ฮะแล้วก็มีบริษัทน้ำดื่มเอเล่นะฮะ น้ำดื่มเอเล่จำกัดจำนวนอีก 5,000 หุ้นนะ 2,000 หุ้น นะฮะ ก็ไม่มีชื่อของ คุณอัญชลี กันมาพิจิตร ตกให้ตกแก่เป็นของคุณอัญชลีนะฮะนอกจากมีระบุไว้ก็คือไม่ให้ตกเป็นงาช้างคู่เดียวนะฮะซึ่งชัดเจนที่สุดนะฮะ
ว่ากันไป
โอเค
ว่ากันไปครับ
ครับ
อื่นที่อยู่ในการสำรวจที่ยังไม่ใช่ที่เป็นทรัพย์สินอื่นๆอีกไหมครับ
ก็ผมจะตรวจไม่เจอคือผมก็ตรวจเหมือนกัน
ก็จะมีแค่
แจ้งไหม
ก็จะมีส่วนที่ไม่รู้ว่าจัดแจงหรือเปล่า
ก็มีช้างทั้งหมดนะฮะ
เป็นในส่วน
ที่ระบุไว้เลยครับให้ตั้งนายเชิดศักดิ์ กันนาพิจิตร และนางทิติรัตน์การบริหารไปไม่รอดเลยฮะผมถามทุกคนนะครับว่าเข้ามาบริหารปางช้างแม่สา ซึ่ง คุณชูชาติ กันนาพิจิตรให้ออกไปแล้วตั้งแต่แรกนะฮะอื่นนะฮะ เราเรื่องกรรมการเนี่ยกรรมการท่านอื่นที่มีอำนาจการบริหารในนะฮะนี่คือสาระสำคัญของบริษัทนะฮะซึ่งบังคับไว้เลยว่า คุณที่เป็นคนของพ่อเลี้ยงสุชาติและเป็นคนของ คุณธิติรัตน์ซึ่งทำงานร่วมกันมานานตั้งแต่แรกเลยนะฮะกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณอัญชลีไม่มีปัญหาไม่ไปร้องต่อศาลไม่ไปร้องอะไรเนี่ยตัดตามพินัยกรรมซึ่งคุณชูชาติ ได้ทำพินัยกรรมไว้เนี่ยถ้าจัดการตามนั้นเนี่ย มันจบไปนานแล้วฮะ ด้านหลังพินัยกรรม หลายแผ่นนะหลายแผ่น
เรายังทำละเอียดมากเลย
นี่ฮะ แจ้งต้นฉบับเป็นหนึ่งฉบับส่วนผู้ฉบับอยู่ที่สำนักงานกฎหมายของดร.พงศ์สุภาวสิทธิ์ เป็นผู้ทำพินัยกรรมขึ้นฉบับนี้ตามรายละเอียดข้างต้นเป็นความจริงทุกประการนะฮะ และนายชูชาติ การเมื่อวันที่ 11 กันยายน เวลา 13.00 น.นะฮะมีลงชื่อพยานดร.พงศ์
16 ปีเนี่ย
86
แก่แล้ว
อันนี้ถือว่าแก่กว่าเปิ้นเนาะ
ผู้จัดการมรดกก็เหลือเพียงคนเดียวตามพินัยกรรม ก็คือนางฐิติรัตน์ กันมาพิจิตรนะฮะ ซึ่งมรดกในซึ่งตามพินัยกรรมระบุชัดเจนนะฮะหากคนใดคนหนึ่งไม่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้จัดการมรดกได้ ก็ให้ผู้จัดการมรดกที่ยังอยู่ทำหน้าที่ต่อไป ซึ่งโดยพินัยกรรมนะฮะตามเจตนารมณ์ ตามเจตนาตามวัตถุประสงค์ตามประสงค์ของ คุณชูชาติ กันมาพิจิตรซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเป็นเจ้าของปางช้างแม่สาเนี่ยฮะ ตั้งให้ ถ้าตามมรดกจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ คือ คุณฐิติรัตน์ กันมาพิจิตรเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียวนะฮะ ซึ่ง เหตุการณ์เนี่ยฮะ ก็มีที่มันมีปัญหาขึ้นมานี้ก็คือ เมื่อ ตั้งผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมเนี่ย คุณ อัญชลี กันมาพิจิตรนี่นะฮะซึ่งเป็นบุตร คนโต ของคุณชูชาติ กันมาพิจิตรนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าเหตุผลคนใดนะฮะไม่พอใจ ก็ไปร้องศาลนะฮะ คือคุณธิติรัตน์ไม่ได้ไปขอเป็นผู้จัดการมรดกร่วมนะฮะในการร้องศาลเนี่ย คุณอัญชลีกันมาพิจิตรไปร้องศาลขอเป็นผู้จัดการมรดกแต่เพียงผู้เดียว นะฮะ เมื่อคุณอัญชลีไปร้องศาลเนี่ยเพื่อขอเป็นผู้จัดการมรดกเพียงผู้เดียวแล้วเนี่ย ทางเราก็ไม่ได้คัดค้านนะฮะเพราะฉะนั้น เราไม่ได้เป็นตัวปัญหาที่ว่า อยากเป็นผู้จัดการมรดกนะฮะแต่โดยพินัยกรรม โดยเจตนาของคุณชูชาติผู้ตายไปเนี่ยเป็นเจ้าของปางช้างเนี่ยต้องการให้ฝ่ายเรานะฮะ เป็นผู้จัดการมรดกนะฮะไม่ใช่ให้ต้องการให้คุณอัญชลี ที่ปัจจุบันนี้ที่ออกโซเชียลไปนี่นะฮะ ฝ่ายเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะฮะตอนนี้เนี่ย เมื่อ ฝ่ายเราร้องคัดค้านไปนะฮะคุณเชิดศักดิ์ถอนไปนะฮะ คุณเชิดศักดิ์ก็ไม่ได้มายุ่งเรื่องจัดการมรดกตอนนี้เหลือสองคนซึ่งอยู่ในศาลนะฮะ ก็คือ คุณอัญชลีกับคุณธิติรัตน์